สวัสดีครับ ขอแนะนำทุกท่านมาพบกับช่องทีเด็ดสามดาว ทีเด็ดที่จะจัดเน้นๆ ตามความชัวร์ของเกมฟุตบอลในค่ำคืนนั้น โดยพวกเราจะเน้นคัดคู่ที่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุด มาแนะนำให้กับเพื่อนๆครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี สามแปดแปดโก ดอท คอม การันตีค่าคอมว่ามากที่สุด หากเจอที่อื่นให้เยอะกว่าแจ้งพวกเรามาได้เลยครับ และหากเพื่อนๆคนไหนสนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกัน สามารถแอดไลน์หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ คู่แรกอตาลันตาพบกับเรอัลมาดริด เกมนี้ขอแนะนำเจ้าบ้าน เนื่องจากทีมเยือนอยู่ในสภาพที่ไม่พร้อมเท่าไหร่นัก ปราการหลังตัวหลักเจ็บเกือบยกชุด โดยเฉพาะการขาดรามอสในบอลยุโรปยิ่งจะทำให้พวกเขาอ่อนแอลงเยอะครับ ส่วนเกมรุกก็ขาดทั้งเอเดนอาซา รวมถึงคาริมเบนเซม่า ที่รายหลังแบกเกมรุกของมาดริดเพียงคนเดียวเท่านั้น เทียบกับทางอตาลันตาที่ช่วงหลังรู้มาก เลิกบุกมั่วซั่วจนหลังบ้านโดนสวนยับ ปรับมาเล่นบอลเน้นผลในเกมยุโรปมากขึ้น มองแล้วเกมนี้มีโอกาสจบเสมอมากที่สุด และเชื่อว่าอย่างดีที่สุด คือทีมเยือนนั้นน่าจะบุกมาเก็บผลเสมอได้เท่านั้น หากมองถึงผลชนะ คงต้องกลับไปว่ากันในเลกที่สองที่บ้านของตนเอง เทียบปัจจัยต่างๆแล้วทางเจ้าบ้านดูมีลุ้นชนะมากกว่าด้วย และด้วยราคาที่เปิดมาที่เสมอกัน ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางเจ้าบ้านด้วยความมั่นใจระดับสองดาว คู่ที่สอง โบรุสเซียมึนเช่นกันบลัก พบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เกมนี้แนะนำทางเจ้าบ้านเช่นเดียวกันครับ ไม่ใช่ว่ามองว่าพวกเขาจะชนะ แต่มองว่าเกมนี้ทางกลันบักไม่น่าจะยอมแพ้เละจนหมดลุ้นในเกมที่สองครับ เพราะเทียบฟอร์มบวกกับคุณภาพกันแล้วทางแมนซิตี้นั้นดูดีกว่าแบบสุดกู แต่อย่างไรก็ตามบอลเกมเยือนในยุโรปของทางแมนซิตี้ยังทำได้ไม่ดีนัก ส่วนใหญ่จะจบลงที่ความสูสีซะมากกว่า สุดท้ายก็เชื่อว่าทางทีมเยือนมีภาษีดีกว่าที่จะเป็นฝ่ายชนะไป แต่ด้วยระบบบอลเหย้าเยือนแบบนี้ มักจะไปตัดสินกันในนัดที่สองมากกว่าครับ และทางเรือใบสีฟ้าที่จะได้เล่นในบ้านของตัวเองนั้น ไว้ค่อยจัดเต็มในเกมเหย้าก็น่าจะยังไม่สายครับ จึงมองว่าเกมนี้ทางกลานบักที่แม้จะต้องเป็นทีมเหย้าในสนามกลาง ก็น่าจะมีลุ้นเสมอรวมไปถึงแพ้ด้วยสกอร์เฉียดฉิว ในส่วนของราคาที่เปิดมานั้นทางทีมเยือนต่ออยู่ลูกควบลูกครึ่ง ดังนั้นขอแนะนำแบบโคตรเสี่ยง โดยการเลือกทางกันบลัก ด้วยความมั่นใจระดับหนึ่งดาว สนับสนุนโดย สามแปดแปดโก ดอท คอม เว็บตรงของคอกีฬา คู่ที่สาม ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบกับโวล์ฟเบอร์เกอร์ เกมนี้แนะนำทีมเยือนครับ เหตุผลเพราะเกมแรกนั้นสกอร์ค่อนข้างขาดลอยแล้ว เจ้าบ้านตุนความได้เปรียบอยู่เยอะมาก เกมนี้อาจจะส่งสำรองลงเยอะกว่าเดิมอีก แถมผลงานในฟุตบอลลีกค่อนข้างน่าห่วงครับ แพ้ ห้าจากหก เกมหลังสุด ทำให้พวกเขาอาจจะต้องเก็บแรงเอาไว้เล่นในบอลลีกในนัดที่เหลือ เทียบฟอร์มกันแล้วแม้ในปัจจุบันฟอร์มของทั้งคู่จะสูสีกันก็จริง แต่เรื่องคุณภาพนั้นต่างกันลิบลับ ลำพังสำรองยกชุดของทางสเปอร์ก็มีดีพอที่จะประคองตัวผ่านเข้ารอบในนัดนี้ได้อยู่ดีครับ มองแล้วเกมนี้เจ้าบ้านอาจจะไม่ได้ใส่เต็มนัก ส่วนทีมเยือนที่แทบจะไม่มีลุ้นอะไรได้แล้ว ก็ควรเก็บแรงเอาไว้เล่นในบอลลีกเช่นเดียวกัน เกมนี้จึงมองแล้วน่าจะวัดผลอะไรกันไม่ได้มากนัก และด้วยราคาที่เปิดมานั้นทางสเปอร์ต่อถึงสองลูกควบสองลูกครึ่ง เชื่อว่าทางเจ้าบ้านก็น่าจะชนะ แต่อาจจะไม่ได้ชนะขาดลอยขนาดนั้นครับ ยกเว้นผู้มาเยือนจะบุกโยนเกมทิ้ง ดังนั้นเกมนี้ขอแนะนำทางโวล์ฟเบอร์เกอร์แบบเสี่ยงๆ ด้วยความมั่นใจระดับหนึ่งดาว จบลงเรียบร้อยนะครับสำหรับทีเด็ดฟุตบอลในวันนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วย และพบกับพวกเราทีมงานทีเด็ดสามดาวได้ใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ